ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับในโครงการมาตรการคนละครึ่งเฟสสองซึ่งเป็นข่าวดีนะครับวันนี้เนี่ยเขาให้วงเงิน สามพันห้าร้อย บาทรับลงทะเบียนเพิ่ม ห้า ล้านคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับสำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่สองธันวาคมหกสามนายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยนะครับว่า ตามที่มติสบสเห็นชอบมาตรการคนละครึ่งระยะที่สองซึ่งรูปแบบก็จะคล้ายกับในระยะแรกหรือในเฟสแรกนะครับโดยในเฟสสองเนี่ยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มห้าล้านคนมีระยะเวลาการใช้เงินเนี่ยสามเดือนตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคมหกสี่ในวงเงิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนสิบล้านคนที่ได้ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้และกำลังใช้เงินอยู่เนี่ยนะครับก็จะได้รับวงเงินเพิ่มอีกห้าร้อยบาทและให้ใช้ได้สามเดือนเหมือนกันนะครับทั้งนี้เนี่ยโครงการคนละครึ่งระยะที่สองจะต้องผ่านการกลั่นกรองพิจารณาของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ของสภาพัฒน์ถึงจะนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีเพื่อขอความเห็นชอบต่อไปนะครับซึ่งถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับทางสบสเนี่ยมีมติเห็นชอบแล้วนะครับมาตรการคนละครึ่งเฟสสองโดย จะให้ลงทะเบียนใหม่ห้าล้านคนนะครับวงเงิน สามพันห้าร้อย บาทต่อคนนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้สามเดือนก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมหกสี่ส่วนสิบล้านคนเดิมเนี่ยจะเติมให้อีกคนละห้าร้อยบาทนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ